อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับวันนี้พาเพื่อนๆมาอัปเดตนะครับ มีคำถามหลายๆท่านเลยนะครับ ไม้ที่แยกนะครับที่ ถอดออกจากถุงประมาณ1สัปดาห์นะครับ นี่เลยนะครับ ก็จะมา พามาชมนะครับมาอัปเดตประมาณ1สัปดาห์นะครับพี่ๆนี่เลยไม้ก็จะแตกตากิ่ง ออกมานะครับบางต้นนะครับก็ เริ่มจะแทง ยอดออกมานะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่เลยแต่ละต้นแต่ละแบบนะครับอันนี้เป็นการนั่งแท่น ชวนชมไม้สีนะครับ นี่เลยนะครับเราก็จะเลือกที่มีสีสันนะครับที่ชื่นชอบหรือว่า มีพี่ๆให้นั่งแท่นให้นะครับก็ จะ ทำแบบนี้เอาไว้ แล้วก็เมื่อถึงเวลาออกดอกนะครับก็นำมา แบ่งให้กับพี่ๆนะครับ นี่ นะครับประมาณ1สัปดาห์นะครับผมไม้ก็จะ แทงใบมาประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับลองเอาไปนั่งแท่นดูนะครับพี่ๆ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันนะครับก็มีคำถามสามารถ พิมพ์ทิ้งไว้ใต้ คลิปได้เลยนะครับ เกี่ยวกับการเลี้ยงชวนชมนะครับพี่ๆ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ